เออมึงไปขยับตรงนู้นเลยไปไปเดี๋ยวเผื่อมันเจ็บ
เดี๋ยวเขาดอกแม่ตรงไหนกูนะ
เฮ้ยอย่าเชื่ออย่าเชื่อ เออ
อยู่ในสนามดิอยู่ในสนามดิ
ไปไหนกินน้ำ
มึงก็มีประสบการณ์เรื่องอะไรตัวโดนตัดอ่ะ ถ้ายังไงเขาออกด้วยยังไงทำไม่ได้ไม่งั้นมันเตะออกด้านข้างแล้วก็พ้นแค่นั้นแหละถ้ายังไม่ถึงจังหวะใช่ไหม
นี่
เตะได้เลยเดี๋ยวเขามาทุบ
มาขยับยืดก็ได้เนี่ยไม่ต้องเตะบอลมาขยับยืดแล้วดูเพื่อนไปด้วยนี่ ป้ายืดตรงนี้ หลังป้ายเออนั่นแหละขยับยืดไป
รวมเร็วเร็วเร็ว
นั่นแหละขยับยืดตัวเองไว้นั่นแหละยืดตัวเองไว้แล้วก็ดูบอลไปด้วย
เฮ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อเอาเอา
มันสายใช่ไหม เอาไปตั้งมันสายใช่ไหมไอ้ไทย
ว่า
ขวา มันอยู่เมื่อไหร่มันอยู่มันสาย
เดี๋ยวเขาอีล้วนทุกตัวเลยเหรอ ยิงไม่ใช่กันนะ เดินมาเดินมาเดินเดินมาบ้านเดินมาไอ้
สิบสามไม่มีลำหน้าใช่ไหม
ไม่มี
ไปเป้
ขนาดเป็นไรเฟิลพาไปเก็บบอล
อืม ฟานมาฟานมา
รออยู่รออยู่ไรเฟิลถึงไหนแล้ว
ไปดิไปดิเฮ้ย
เองก็ต้องเดิน
เร็วๆพี่พี่หลวง เร่งเครื่องเลย พี่หลวงบอกว่าสู้ๆว่ะบอกเร็วๆพี่หลวงเร่งเครื่อง
ฟานเดี๋ยวบอลดิฟาน ไอ้เด็กมึงเห็นข้างล่างมันไม่เดียว ไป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  เอาถุงถุงถุงให้นะ ไปเดียวเว้ย
ทีเดียว
ไปเลยไป ไปหลายร้อยนี่
ไปดิไปไปสุด แล้วมันยุดตามเขา
ไอ้เป้ นาทีเดียวหมดแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไปไปได้ไงวะ
โอ้ย
ไอ้เป้เอาหน่อยดิ บนู เออ
มันไม่ให้เสียงกันนะ อืม เออ
ไปนัด
ไปดิ
ไปนัด นัด
ไม่ขายถึงเอ้าลมแล้วรอไป้ซ่องนะ
โอ ย
เป้
มันตื่นนะพอเจออย่างนี้ถึง
ขยับหน่อยขยับหน่อย
ขยับขยับขยับไปเหงือออกเลยเร็วเร็วเร็ว
ไปไม่ขยับยืดอะไปนู่นไม่ขยับไปไปดูบอลนู้นนะขยับยืดตรงนู้นหลังป้ายนั่น
เดินนะนัดเดินถึง
เดินเดิน
อย่ากลัวอย่ากลัว
เดินถึง
เดิน
แค่นั้นตั้นไปไป ง่ายๆ
สมุนไพรว่างนู่น
ไป
อย่าล้มนะ
โอ้ยมันจะ
เยี่ยม
โอ้ยเขาไม่เข้าสนามนะ ลูกเองนะ
ลุกขึ้น
เออถ้าเป้มันต้องออกมาแล้วเลย
คือลงไม่ได้แล้วอ่ะ
ไอ้เป้เข้าไหนไปดิลูกซองอ่ะ
ทำไมไม่ยืดอีกแล้ว
ไรเฟิลยังสอบอยู่เลย
ลั่นยัดไปจ้ะ
อย่าติดเดียว
เฮ้ยข้างหลังนะระวังนะ
อืมเล่นมันนี่อันตรายกับเรา
เฮ้ยตันตัน เล่นทีเดียวไปเลย
หน้าดูบอลดิฟานดูบอลดิ ฟาน บอลแตกดิ
โอ้โห
จานบอลทัดบอลทัด ให้เลย บอลเลยเก็บมัน ทีเดียว บนได้บนบน ให้ใครสิ
โอ้ยิงแต่ละลูก
โอ้ย เป้มันหมดเลย
เฮ้ย support เพื่อนดิ
เข้าดิ
ไป
โอ้ย
เดินไปตั้นเดินตั้นเดินไป ซ้ายซ้ายซ้าย เต้ไปเดินนี่นี่อย่างนี้นี่ ไอ้เต้
หมด
หมดหมดหมด
แค่นั้นเบิ้ล ไอ้เต้ลงมาจับบอลมึงเดินนี่ หากูหากูหากู นั่นขวาขวา
มันให้เข้าต่อดิไป
มาคว้าดุด ต่อย ต่อย อ่านี่ไม่ก็บอลเลยอันนั้น อันนั้นไม่ก็บอลเลย
อนัท
หลังหลังหลัง
ล้าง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  ล้างล้าง ตีนั่งมองไม่ลุกขึ้นนะ
เอาใหม่ดิเฮ้ย
เอาไหม
นัดมาเดียวเรียบอลนี่ไม่เรียบอลไม่ได้ยินหรอก
เอาใหม่ดิเฮ้ยจังหวะเกือบได้ไม่เป็นไร
เอาไหมเอาไหม
น้ำน้ำ
ขอน้ำเหรอ เอาน้ำ
โอ
เฮ้ย
้ย
เป้มึงให้เงยเงยหน้ามึงนี่ เห็นไหมเอาอีกแล้ว
ไปดิเป๊ไปสุดไปสุดอย่าหยุด
ไม่ เขาเล่นเขาให้แล้วขยับเพราะฉะนั้นอ่านจังหวะบอลดีๆอย่าพรวด ไม่ต้องไปพรวดเขาให้แล้วเขาขยับอย่างเดียวเลย เพราะเราเข้าไปมันโดนหนึ่งสองหายหมดแหละ
โอ้ยมันแข็งแรงมากอ่ะ
บอล ฟังมันกันแล้วฟังไอ้เซ็ตเลย
ไปบนไป
ไปบนไป
ไม่ไม่
แข็งแรงแข็งแรง
รอก่อนนะ รอก่อนรอก่อน
ไปไปไป
ไป ไปดิเป้ เบิ้ลมาหน่อยเบิ้ลมาเบิ้ลมาขวาหน่อย เอ๊ะเดินมาดิ
ไปด
เป้ได้เป้
ิ ไปเอานัดแข็งแรง
นัดนิดเดียว เดินเดิน
เดินเดินมาดิ
สอนนะเบิ้ลสอนนะเบิ้ล
เบิ้ลเดินมาอีกเบิ้ลเดินมาอีกเบิ้ลเดินมาอีกเบิ้ลเบิ้ล
ไปเดินไป เดินไป
ฟานจะได้ถึงในฟาน
ไปถึงบ้าน
เออชิงเล่นเลยนี่ชิงเล่นดิเบิ้ล
เป
เอาเคาะตาย
้
เล่น
โอ้จาน
โอ้ย ให้ที่เดิมแน่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เบิ้ลเล่นเบิ้ลเล่นเบิ้ลเล่นไปตั้นไปในตั้น ตั้งบนดีๆดิเฮ้ย
ตั้งไหนลุ่มเชีย
ตั้นเข้าในตั้น
เฮ้ยตายเล่นเล่น
เฮ้ย ไปไปดิเบิ้ลเบิ้ลเดินไปทุ่มดิ
ข้างหลังมันวิ่งไม่ทันนะ
เพิ่มตัวรุกดิ จาน เบิ้ลเดี๋ยวก็ไปก็ไปให้พวกนี้เล่น เข้าในดิเฮ้ย
โอ้
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
ย เอาไหมเอาไหมได้แล้ว
หาคู่เลยหาคู่เลย
เบิ้ลเดี๋ยวถึงนะเบิ้ล กลางว่างกัน ไอ้ฟานสปีด
เหมือนพอกลางขึ้นไปที่ตัวหน้าใครลงไปหน้ามันก็ต้อง ลงมา รองต่ำ หัวกลางตัวที่มันขึ้นไปไล่แทนหน้าเข้าใจไหม
อ่ามันให้จังหวะไอ้
เออ
อันนู้นใครนำอยู่อะ
ไม่ใช่
อุ้ย
ให้เลยให้เลย ไม่เบาเว้ยไม่เบาไม่เบาไม่เบา
ไปดิไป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 เดินเดินเดิน
ไปไปไปเอาให้ถึงให้ถึง ถึงถึง
ขวาไว้จ้าขวาไว้
เฮ้ยหลังเดินตามไปด้วยดิ
เดินเดินมาเดินมา ไปด้านไป นั่นไอ้ก็ไม่ต้องดึงเลยจะบังอย่างว่า
เฮ้ย เดินเข้าห้าเดินห้า เดินห้าเดินห้า
กลางกลางกลาง ขยายมาดิเบิ้ลเบิ้ลขยายมาดิ ปัน
นี่หมดเลย
นี่นี่ เฮ้ย
โชคดีไป
อะไรวะ
รวนเลยรอบนี้
ก็ให้ไปนี่นั่นน่ะ นี่คว้ามาอีก
หลังเข้า
ไปดิ แรงเกินเอาไหม
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไอ้เบิ้ล
เล่น
เบิ้ล
เดินเดินเดิน
แล้วเล่นแล้ว
ไอ้เบิ้ลชิงเล่นเลยเบิ้ลชิงเล่นเลยเบิ้ลนี่
ไอ้เป้ไม่ไล่เลย
ไปดิช่วยช่วยหน่อย
ไปไปช่วยตั้นไป เฮ้ย
ไม่มีตัวช่วย
เออ
เบิร์นเอาเขา
อย่างนั้นไอ้เบิ้ล
เอ้ย
เบิ้ลใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขยับขยับ ขยับ
เดินดิเพชร
เที่ยวบนไปบนทั้ง ล่างรุ่นไหน ไปไปไป
ไป
ใส่เข้าไปดิ
เฮ้ยเข้าไปดิ
เข้าไปดิเป้
ทุกลูกเลยไอ้เทปไอ้จับบอลอย่างนั้น
มันวิ่งส่วนบอล
เออ
เอาไหนเพื่อนไป
เอามานั่งที่ร่มไหม
เข้ามานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
นี่นั่งข้างหลังนี่ มานั่งมาหนุ่ม
มึงหมดเลยใช่ไหมเป้
โพที่ ใจลึกใจลึกอย่าก้มมานั่ง
ไอ้
ไอ้พวกนี้ไปวอร์มไป
วง
สีเหลืองไปวอร์มไป
ไอ้เบ้ไอ้ไอ้ใบไป เปลี่ยนไอ้ เป้
เขามาเล่นสองตลอด
เออไปบอกกรรมการนะ
ให้ปุ๊บเคลื่อนไปตัวนึงก็
เจ็ดเจ็ด
ให้พอ
ดัก
เอาเอดีการ์ดไปยัง
กลางเหมือนใครได้บอล ตั้งก็ห่างพอ
ก็ไปบอกเลย
ตั้งได้บอลใครก็ห่าง
สวัสดีครับไปดิ
ช่วยกันหน่อยพอพอมันได้แล้ว นี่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 
ก็ใช่ก็พอบอกอยู่นี่ไงเออ อ่าหน้าตาตื่นแล้วอันนี้ไม่ทันลงดิจูนดิตบสักทีอ่ะ
เสียชื่อหมด
เออ อืม
นั่นนะ
นู่นศรีวิชัยนำ
เอาเลยเขาดูเฉยๆถือ
อืม
โอ้ย
เออถือเลย
เอาหน่อยลูกเดียว เดียวทำได้ ทำได้
แก
นั่นแหละก็ถ้ามันถ้ามันออกบอลไม่ได้ก็ ไม่เบิ้ลก็มึงไปออกบอล ใช่ไหมถ้าถ้าไม่มีใครถ้ามึงไป ออกมาประมาณนี้เกือบครึ่งหนาม
เชฟรู้ไหมทำไมเชฟจับบอลพนันอัดอธิบาย
จะไปแล้ว
ส่วนบอลไง ไอ้ลูกประตูมันแกะไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเองมาอยู่ข้างหน้าห้าคนเลยแล้วทีนี้มันข้างหลังมีแค่สามคนมันไอ้ตั้นมันเชื่อมใครไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้เซฟกับอานัทดูจังหวะบอลเคลื่อนไปพร้อมบอลอย่าเคลื่อนไปอย่าขึ้นไปรอข้างบนเพราะถ้าเกิดไอ้เปิ้ลได้ใช่ไหมไอ้อานัทมันก็ได้
อืม
support มัน support แล้วใครเล่นแบบเล่นไงไอ้ตั้นต่อไอ้ตั้นนั้นมีตัว support เลยพอให้มาเพราะด้านข้างอย่ารีบขึ้นไปรออานัทกับเซฟอย่าเพิ่งรีบขึ้นขึ้นตามจังหวะบอลดีเล่นได้มีจังหวะมีโอกาสเยอะนี่ช่วยกันหน่อยเดียวเอง
ไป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 
มันลูกเดียวเองเอ้ยแล้วเวลาเข้าบอลอย่าพวดเพราะเขาเล่นหนึ่งสองเขาเล่นหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วเขาหยุดแล้วก็ไปหยุดแล้วก็ไปเอาหน่อยไปลูกไปแข็งแรงหน่อยไป
ไป
ไอ้เซฟกับอานัทอย่ารีบเล่นนะจังหวะ
ไอ้บ้านไม่ตื่นนะ
ไม่หมายถึงยังไง
กินจุ
จุ
บอกเลยว่าอย่ากินน้อยจริงเหรอตื่นเต้น
ตั้งแต่นัดแรกแล้ว
เอาหน่อยเฮ้ยเอาหน่อยเฮ้ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไอ้เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลใส่ เอาเร็วเร็ว
เสียงดังหน่อยดิ ตื่นตัวแล้วจ้องไปจ้องไปลูก
เอาเอาต้องไปต้องไปตื่นเร็ว ไอ้ไทยกินน้ำแล้วเหรอ ให้มันมันคอแห้งเลย
โดนเด็ดโดนเข้ามา
สนามแห้งไม่ใช่ มาดิเทพมาดิ เฮ้ยขยับดิ
support ได้ลงมา support ก่อนโอเค ค่อยๆขึ้นตามบอลมาเซฟมา เซฟมา คาดไอ้หน้าตัวเดียวดูเรื่องกันนะ
เออ เดี๋ยวคนนึงขึ้นมา
ดูตั้งอาเทตาย
ไปไป นิดนึง
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
เร็ว
ไอ้ฟ้าไม่พอ
ไปเลยไป
เมื่อไอ้
เฮ้ยไป
ออกไปเบียดเบียดไปเบียดเบียด
บอลได้ไหม เมื่อไอ้ ไอ้เทพมันลงไปข้างหลังใช่ไหมมันจะมุ่งขึ้นมาเลย
ตัดบอลนี่
ไปปาน ไปหายใจลึกไปนั่นแหละกัดฟันไว้ ไป ขึ้นไปเลย
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
มันไม่มีล้ำหน้า
ไปไปดิไปไปดิ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
มึงอะคนอื่นอย่าหนี
ไปดึงเข้าไปเลยไปยืดเข้าไปเลยไป
เดินไปเลย
ดึงไปอีก
ดึงไปเลย อืม
โอ้ตื่นแล้วน้ำ
ตื่นถึงแล้วน้ำหลกแห้งมึงกินแล้วน้ำเลย
อุ้ย
ตามไปพุ่งไปขอบอลหน่อยดิ กล้าเล่นกล้าเล่น
เฮ้ยเทพบอลเล็กทุกทีเลย
ไปตาม
ไปไป
กล้าเล่นไป
ไปตามไปเขา
ตามเองไป
ขอไป
บอล
ไป
ไอ้ฟานมา support เพื่อนดิฟาน มา support หลังมาดิฟาน
พลังเข้าอ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
มามามา
ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่
เป็นไรถอยถอยไม่เป็นไร
นี่ไอ้ตั้นได้บอลไม่มีใครทำ support เลยมันหนีมันหมดเลย
โอ้เจ็บเจ็บ
เล่นเล่น
เล่น
เอาหัวเราะเพื่อนเฉย
อืม
ไปไปไปหน้าประตูเลย
ไอ้ตั้นยิง
ดึงเข้าไปด้วยเออยืดเข้าไปด้วย
นี่ ไอ้เทพห้างออกมานี่
พุ่งๆหน่อยเบิ้ลพุ่งๆหน่อยเบิ้ล
ตั้นเดินตั้นตั้นเดินไปอีกนิดนึงเดินไปอีกนิดนึง เล่นดิไป
ไป
เล่นดิ
โอ้
เฮ้ยเดินมาหน่อยดิ
เข้าเดินเข้า
เดินมาหน่อย
เช็ด
เห็นมันไม่ได้ตบตบมึงอ่ะ
เช็ดตัวตัว
เจ็บมากไปแล้ว
เออ
โซ่ซ่อง
ไอ้ คือว่าไปเปลี่ยนเสื้อ